รีวิวยาดมเซียงเพียวโฉมใหม่นวัตกรรมเพื่อลมหายใจที่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ยาดมเซียงเพียวเขาปรับโฉมใหม่ดีไซน์แบบมินิมอลพร้อมเพิ่มฟังก์ชันใหม่เป็นแบบนี้นะครับเขาปรับรูอากาศให้ใหญ่ขึ้น
ย ด้วย รูอากาศตรงนี้พอขยายทำให้อากาศจากด้านล่างส่งผ่านได้ดีขึ้น
แรงขึ้น
ทำให้เวลาสูดสูดได้ลึกขึ้นกว่าเดิม
และดีไซน์ใหม่นี้ก็ปรับให้ประกบเติมง่ายขึ้นอีกด้วยก้นหลอดยาดมอันเนี้ย
ตัว ถ้าเรานำมาประกบเติมผ่านทางรูสูดดมมันก็จะลงล็อกได้ลงตัวแบบพอดีพอดีแล้วเราก็แค่เคาะเบาๆ
ดี
หนึ่งถึงสอง ครั้งแบบนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับง่ายมากๆ
สามารถเติมความแรงได้เมื่อกลิ่นจางหรือสามารถปรับความแรงตามใจชอบได้เลยครับสะดวกมากอ่ะยิ่งทำให้ใช้งานได้นานขึ้นไปอีก
โค้ครับ กลิ่น
ก็หอมเย็นสดชื่นมากๆโค้ว่ากลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยและที่สำคัญเนี่ยฝาเขาปรับเปลี่ยนใหม่เป็นฝาเปิดปิดแบบปากกา
และ คือแค่ดันก็เปิดแค่กดก็ปิดง่ายๆแบบนี้เลย
ส่วนตัวหลอดยาดมก็เล็กดีพกพาง่ายเป็นนวัตกรรมเพื่อลมหายใจจริงๆอ่ะว่าโดนใจกว่าแบบเดิมมากๆเลยครับหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือบนร้านค้าออนไลน์ได้เลยครับ
โค ครับ อย่าลืมไปลองกันนะครับ